ดูกันนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างซึ่ง ก็จะมีสถาปนิกผู้หญิงชื่ออะไรนะชื่อ
ชื่ออะไรคะ
อะไรนักสร้าง
ไม่บอก
อ๋อ แล้วก็นะครับก็จะมีทีมสถาปนิกใหญ่นะครับ ในการก่อสร้างงานใหญ่แห่งชายหาด ทั้ง น้องปวด Channel นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยน้องปวด Channel นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับคนที่เขาพายเรืออยู่ในทะเลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเราไปดูกันเลยครับก็จะ เดี๋ยวไปหากันนะครับ โอเคนี่สุดยอดเอาเร็วลุยไปนี่ โอ้โห นี่แน่ เจอแล้ว นู่นนะครับ
อยากลองเดินแต่กลัวโดนตำ
<laughs> อ๋อ อยู่โน่นนะครับเรือ เราไม่ลงไปแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็ นี่ แค่นี้ก็เกือบ นี่แล้วครับเกือบคอละ เนาะน้ำมันขึ้นเร็วเนาะตอนแรกยังไม่ถึงตรงนี้เลย โอ้ เค็มดีเหมือนกันนะครับเนี่ยสมคำล่ำลือเลยครับน้ำทะเล เค็มจริงๆมาแล้วมาแล้ว ลอยอยู่บนเนี้ยนะ เฮ้ย พาสำรวจหน่อยดิ เฮ้ยไอคิวเองค่อยๆไปเรื่อยๆไปงูดิ เร็วเองค่อยๆเดินตามมาดิ
ป้าป๊าไปซื้อเรือให้หน่อยเรือพายน่าจะอยากพาย
โหยมันพายยาก มันดันเข้าฝั่งหมดเลย มันยากนะเว้ย เดี๋ยวเราจะไปดูเรือเอาเรือเอาเรือ เอาอะไร
อันนี้30 นาที300ครับ
โห
ครึ่งชั่วโมงอะ
ครึ่งชั่วโมง300คิว แพงป่ะ ดูไปถามมาบ้าดิ
เจ็ตสกีไหมพี่
เฮ้ย
เอาอะไรบอด
ไปเอาตังค์เอ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย ดูนะครับเขาบอกว่าเขา พายเป็น
เอาไปเลยครับเอาไปเลยหยิบไปเลย
เอาคันไหนเรือเนี่ยนะ
โดน
โอ้โห เอ็งพายเป็นเหรอ
เล่น15เออไม่ได้เล่นครึ่งชั่วโมง
15 ทีอะไร150เหรอ
อะไรนะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
เนี่ยพี่สนอ่ะคุยพี่สน
อ๋อเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง300ครับ
อ๋อครึ่งชั่วโมง300เมื่อกี้หมาม้าบอกเท่าไหร่นะ
มาม่าบอกว่า
ครึ่งได้ใช่ไหมอ๋อโอเคครึ่งชั่วโมงแล้ว เอาแล้วไงต่อโอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วจะเอาเรือลงไปอย่างไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำก่อนพี่เอาตังค์ทอนไปคืนก่อนนะ โอ้โหหิวเอ้ยเอาจนได้
ต้องส่งกันเถอะ
ฮะ โอเค โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปพายเรือก่อนนะครับโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย เขาเริ่มพายเป็นแล้วเนี่ย สุดยอดมากเลย คุณบอกเทคนิคการพายเรือหน่อยดิ คุณทำยังไงถึงไม่ให้เรือล่มครับ
แจวแจวแจว
อ่ะ
แล้วก็แจวแจวแจว
รีบเล่นนะครับมันมีเวลาจำกัดนะเหลือกี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ย
คิว
ไปนู่นเลยแท่นเหลืองอ่ะไปถึงแท่นเหลืองเลยคิวไป
แท่นเหลืองมันดื้อ
อ๋อเหรอโอ้โอ้
ได้แค่นี้
โอ้ ฮะ
จับคนอยู่นู่นอ่ะ
นี่นะครับโอ้โห ผมจะเดินลงน้ำมาเลยนะครับ ผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเดินลงน้ำลงมา โอ้โหแล้วผมก็มาเจอดาราคนหนึ่งนะครับชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอเค Channel โอเค
พูดดังๆ
นี่นะครับคือบรรยากาศในเขาเรียกหาดแล้วนะหาดตาแหวนนะหาดตาแหวน
ผ่านแล้วกดลึกๆหรือเปล่า
ใช่ หุยเจ๋งอ่ะคิวตรงเนี้ย
เจ็บไหมพี่คะ
อ๋อนี่หอยเม่นนะต้องตีให้แตกอ๋อ
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นหนองครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ <laughs> พอดีตรงทะเลนะไอคิว ไปในทะเลระวังนะเพราะมันมีหอยเม่น โอเค
เขาถูกพัดเข้ามา
น้องโปรดตอนนี้กำลังช่วยป้าพาอยู่นะเพราะว่าป้าพาโดนหอยเม่นนะรู้เรื่องเปล่า โอเคนะน้องโปรดระวังหอยเม่นทะเลโอเคไหมคะ โอเค คิว อย่าไปลึกมากบอกป้าป๊าด้วยมันอยู่ตรงน้ำลึกอ่ะ โห ยอดอ่ะ แต่หาดทรายมันขาวดีเนาะ เร็วระวังหอยแม่นทะเลนะ <laughs> เคเปล่า ไอเราอยู่บนๆไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าเขาไม่แตกมันจะเป็นหนองครับ
อ๋อ
ครับผม
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวกลับไปกินยาแก้ปวดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
กินยาแก้ปวดก็
ก็คือไม่ต้องบ่งออกอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องบ่งแล้วครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
อ๋อ โอเคโอเคงั้นก็แสดงว่า รอดแล้วรอดแล้ว โอเค
ต่อไป
ไปต่อครับแปลอีกตัวไป <laughs> เรารู้วิธีแก้แล้วเราไม่ต้องกลัวแล้ว วันนี้เรา มากันแต่วันเลยนะครับ
สีชมพูนะคะแม่
เพราะว่าเด็กๆต้องการอยากจะเล่นทราย
ไม่ค่ะ
นะ
ไม่ใช่ทรายค่ะ ขาใหม่
อยากจะเล่นอะไรนะครับ
กี
ฮะ
พูดใส่
จะเล่นอะไรนะ
เจ็ตสกี
อะไรนะคะ
เจ็ตสกี
อ้าว
แต่น้องโปรดจะมาทำอะไรคะ
ผิดแผน เราก็นึกว่า
เร็วครับ
จะโอ้โหนี่นะครับเจ็ตสกีเลยนะครับที่เขาเคยเล่นนะครับ
ใจเย็นๆ
อยู่ทั้งบ้านอยู่
วันนี้เราอยู่นี่ทั้งวันคิวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น โอเค
อืม
แล้วคนขายเจ็ตสกีไปไหนนะ
ดูครับคนใจจะขาดนะอยากเล่นเจ็ตสกีนะ ดูนะถามก่อนขับเป็นยัง ไหนลองเล่าดิว่าเจ็ตสกีขับยังไง
ก็ตรงเหมือนเบรกที่ว่าของมอไซค์มันจะเป็นอันเล็กๆที่ว่ากดไปมันก็จะไปด้านหน้าเว้ยเด็ก
เอ้ามันไม่ได้เป็นแบบบิดเหมือนมอไซค์เหรอ
ไม่
เหรอ
ไอเกียวนั่งกับยายนะ
โอ๊ย อุ้ย น้องแมนยูมาแล้ว สุดยอด เจ้าเสือน้อยหลับมาบนรถเลยโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย สุดยอดเลยวันนี้คงใช้เวลาสนุกกับการ อยู่ที่นี่ตักทรายเล่นนะ
แดดร้อนมากเลยนะลูก
โอเค
น้ำที่นี่หายไปไหนหมดอะ
ไปเล่นตรงนี้
ถ้ามึงเดินในโลกมึงจะมองเดินกลางแดดแล้วมึงบอกร้อน
เฮ้ยไหนบอกไม่มา โอ้โห ไอเราก็คิดว่าไม่ยอมมา
มันเล่นน้ำเหรอ
เอาลงเลย โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ใสป่ะ
ใช่บอกแล้ว
เออใสจริง ตรงนี้ใส อือหือ นี่น้ำใสขนาดนี้เหรอเนี่ย เคียวเดินไปเรื่อยๆจนสุดหาดเด้
เมื่อกี้หอยหนีบเท้า
เหรอ
หนีบเจ็บนิดนึง
ฮะ
เลย ไหลยุกเลย
นี่แดงแดงแดงน่ะเก่งดูสิหอยบาดดูให้ก่อน
พี่เห็นแล้ว
ยายนางไม่ค่อยนั่นก็เลือดถูกกันอันนี้ธรรมดาไม่ได้อย่าลาดเยอะน้ำเขาลาดพอแล้ว
มา แล้ว
เออมันเห็นแล้วนะเห็น
เออ
โอ้ยเย็น
แล้วนะพอ
ก็เย็นดิอ่ะ
ลงไปในทะเลหรือเดินข้างๆ
ทะเล
ไปกับยายนางไม่เห็นเป็นไร โดนอะไรบาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนั่งพักเดี๋ยวก็หาย
เออ ไป แค่เศษหอยนิดนึงเอานั่งก็หายแล้วไม่เยอะหรอก
มัน แมวนั่งกับยายนี่
นั่งไงได้
ของมีคมมันจะเยอะอยู่แล้วเปลือกหอยในทะเล
ไอ้นี่เอาไอ้นี่มา
อย่ามา
เปลือกหอยเปลือกหอย
โอ้
วัยรุ่นฟันน้ำนม
วัยรุ่นฟันน้ำนมนะ อ๋อ ขอเก็บแรงก่อนเดี๋ยวตื่นขึ้นมารับรองว่าน้ำทะเลสนุกแน่ๆน้ำทะเลจะลุกเป็นไฟแน่นอน
น้ำทะเลจะลุกเป็นไฟ
อันนี้กำลังชาร์จแบตนะครับ เก็บแรงไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นช่วงชาร์จอยู่ ขอชาร์จพลังก่อนนะครับ
ไม่ชอบกินเนื้อมะพร้าว
ไอคิวกินชอบกินเนื้อมะพร้าวอ่ะ เออ กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ
กินทุกอย่างค่ะ กินทุกอย่าง
เออ
อร่อยทุกอย่าง
แล้วโปรดกินไหม โอกินเหมือนกันเนาะ คุ้มเลยคุ้มเลย โอเค เนาะสายเนื้อมะพร้าวเนาะ โอเค ดูดิ ดูดิ
หมดวันนี้แล้วมันเช็ดชู่ฉันเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ดูดิ
ประมาณเดียว
ย้ายย้อยคางเลยอะเนาะ ไออะไรนะ
ไม่ได้เอา
ไอน้ำเป๊ปซี่อะเอ็งเช็ดคางก่อนดิ เออน่ะเออน่ะ ย้อยคางเลย เออ โอเค ดีมาก
เห็นแสดงว่าขนมอร่อยนะคะ
นี่คือประติมากรรม
ขนมอร่อย ขนมอร่อยมาก ขายดีมากเลยค่ะ ตังคุณตาด้วย เหลืออีกลูกเดียว
ปลดกำลังทำขนมอะไร
น้องโปรดกำลังขนมอะไรพี่เอกอัดคลิปอยู่ค่ะ
ใจหมดแล้วเหลือลูกเดียว
ทำขนมอะไรนะ
อันนี้ตอนนี้ ปราสาท
อ๋อปราสาทอยู่
คิว มือเลอะไหม
นี่ค่ะ
ค่ะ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 
นี่ค่ะ
เธอไปทำอะไรมือ
ร้องมือ
อะคิวเอ้ยคิวโปรดมาพูดมาทางนี้
เดี๋ยว
นั่งได้นั่งได้
ให้ยายป้อนให้ยายป้อนมือมีแต่ทรายน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยอ้าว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 ไปไหนแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงมันเบาๆอ่ะ ไม่มีได้ยินเสียงเลยคิว
ก็โดดร่มเขาจะมีเสียง
ไม่มีเสียงมอเตอร์ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
ก็โดดร่มมันไม่มีมอเตอร์
เออ โอ้นี่ไงคือวิว เกาะอะไรนะ
เกาะไม่ล้าง
เออ เกาะไม่ร้างแล้ว เพราะว่าคนมาเยอะขนาดนี้ อ่ะคิวไป โดดเลย
ไม่เอาจะตาย ตาย
ตายเดี๋ยวตาย
เป็น
รู้ไหมเนี่ยหลวงปู่อะไรเนี่ย
กลัวตาย
รู้จักหลวงปู่ทวดไหม เนี่ยไหว้ยังหลวงปู่ทวดเออ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายให้
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายแม่ภาพไป
ไอ้กับลิ้วร้อน
โอ้โห
โอ้ ไม่ได้เล่นน้ำนี่ร้อนเลยเนาะ
ขึ้นมา กันแทบตาย จะกลับอีกแล้ว
ปกติจะอดทนอดร้อนที่สุดเลยนะเนี่ย
อะไรของเขาเนี่ยคุณไอคิวเนี่ย เขายังไม่ถ่ายรูปกันเลยอ่ะ
สวยสวยสวยมากนะสวย
โอ้โห นี่ไง
ปกติเราเดินกันอยู่โน่นไอคิวเห็นไหมน่ะ
นี่คือวิวของเกาะล้าน อ๋อ ตรงนี้ไงที่เขามาถ่ายกันสวยๆ
เพราะว่าเราเล่นตรงนี้
ไม่ได้เอาลง
ตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
น่าจะเป็นทะเลกับหาดตาแหวนนะ
ไม่ใช่คนละที่เลย
นั่นหรอ
เหมือนมันเป็นเกาะลับเลยเนี่ยตรงเนี้ย ดูดิเฮ้ยแต่มีคนด้วยเฮ้ย มันมีคนด้วย เกาะโขดหินอะไรก็ไม่รู้
มันทะเล
ไปเดินไป เผื่อมีของดี หาดลับหาดลับ เออเฮ้ย โหหาดที่ แทบไม่มีคนมาเลยเนาะ
ทำไมตอนแรกเราไม่มานี่วะ
เอาก็เราไม่รู้ไงว่ามันมีอยู่อ่ะ
อ๋อพี่เรารู้แล้ว
ฮะ
นี่คือทางไกลจากหาดตาแหวน
เออเนี่ยเราไม่รู้
ข้างล่างนี่ทางคนเปล่า
นี่ไงคือตอนแรกเราไม่รู้ไงว่ามันมีตรงนี้ใช่ปะล่ะ เราก็เลยไม่ได้มากันเนี่ยมานั่งตักทรายเล่นเนี่ย โหสบายเลย
มีเปลือกหอยเยอะแยะ
ฮะ
มีเปลือกหอยเยอะแยะไม่มีที่ร่มด้วย
ก็ใช่ดิ เออ เนี่ยขึ้นบนหินแล้วก็กระโดดเงี้ยดีไหม
เออว่าแต่หินมันเป็นหินสองโครก
เออ โอ้โห
เราไม่รู้ว่ามีหาดอยู่ใกล้ๆเรา
เออไม่งั้นละมาทั้งกลางคืนมาแล้วเนี่ย เนี่ยมีหาดส่วนตัวอย่างเงี้ย
โอ้น้ำจากเย็นเลยพี่เอก
โอ้โห
น้ำเย็นมาก
เป็นไงน้ำอ่ะ
โคตรเย็นอ่ะ
น่าเล่นเหมือนกัน
เออ มานั่งตักทรายเนี่ย
ไม่ไกลเลยขี่แป๊บเดียว
เออเลยที่พักมาหน่อยเดียวเอง มีร่มไม้ด้วยเคียว ไปขึ้นบนหินมาล่ะ เออมีหาดอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ แค่คิวพามาแต่แรกนะ2 วันที่เรามานอน2 คืนเนี่ยได้มาทุกวันแล้ว
ไอคิวก็ไม่บอก
โห
ก็ไม่เคยเล่าอ่ะ
เสียดายมากเลยอย่างเงี้ยเอาขนมาตักทรายเล่นตรงเนี้ยสนุกเลย
ก็ตอนเล่นหนูว่าทาง
นู่นเห็นไหมน่ะเด็ก2 คนนะตักทรายเล่นอยู่นะ
เรามาแต่เช้าเราไม่ได้เล่นนานเลย ต้องขับรถไปขึ้นถึงเขา เขาไปถ่ายรูป ตรงกด
นี่ไง โอ้โหมีร่มให้เล่นทรายด้วยคิว
ไหน
เนี่ยทรายอยู่ในร่มเนี่ย
ต้นไม้
คิว ขวามือ
ได้
โอ้ โหสุดยอดอะคิว
ต้องมีแน่นอน
ไปนู่นป้าพาลงโขดหินไปแล้ว เอาแล้วป้าพาปีแล้ว
เอกต้องยืนตรงนี้เราจะมองเห็นทะเล
ไป มา คิวตรงนี้
เขาก็ตามมา
นี่เราถอยแบบ VIP นะครับ นี่เราถอยแบบ VIP มากเลยเป็นรถคันเดียวนะครับที่ลงมาตรงนี้ โอ้โห ถอยเลยครับพี่ถอยเลย ถอยเลยครับพี่ถอยเลย โอ้นี่คือคนที่กำลังเดินทางมาที่เกาะล้านนะครับ นี่คือเรือที่จะกลับนะครับเรือนู้นเลย005คันนู้น โอ้ จะขึ้นได้ไหมเนี่ยอ๋อ ขึ้นได้อยู่แล้วสบาย โอ้โหดูสิครับ มาเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โหมีเรือเทคด้วย ไป นี่คือบริเวณท่า อะไรหน้าบ้านใช่ไหม โอเค โอเค มาได้แค่นี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วครับเป็นรถคันเดียวที่เข้ามาตรงนี้ได้ขอบคุณมากเลยครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราขนของลงกันก่อนนะครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางกลับจากเกาะล้านแล้วนะครับทุกคน ไปกันเลยครับกับผู้โดยสารชุดเดิม ซึ่งครั้งนี้เขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่กลัวอะไร เขาจะไม่กลัวอะไรแล้วนะครับ
หน้าแดง
เฮ้ยไหนบอกไม่กลัวไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นี่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเกาะล้านยูฮู บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเกาะล้าน เดี๋ยวมาใหม่นะครับ ไปหาป๊าป๊าดีกว่า โอ้ยสบายที่สุดในข้างหน้าเนี่ย <laughs> นี่เลย โอ้ โอเคโอเค โอเค โอเครับทราบรับทราบ ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงพัทยากันแล้วนะครับท่านผู้ชม เรือสปีดโบ๊ทใช้เวลาเพียง10 นาทีเท่านั้น ผู้โดยสารทุกคนยังอยู่ในอาการที่สงบมากวันนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับสุดยอดมากๆเลย สุดยอดมากๆครับผู้โดยสารทุกคน นี่แหละครับคือท่าที่ แหลมบาลีไฮ ถึงแล้ว
ชิลมาก
เป็นไง
ชิล
รอบนี้โอเคปะ
ไม่กลัวเลย
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ
เห
นี่
มือนแค่เรือแค่ไต่ชิด
ป้ายพัทยา
เรือไปกระทุกปุ๊บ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  พี่ว่าไปอะไรผู้ชายคนผู้ชายที่ว่าที่เขาบอกว่าเจ๊คุยโทรศัพท์หน้าโคตรเหม็นอะคอม
ฮะ นี่นะครับตรงนี้นะครับท่าที่เราจะขึ้น มาตอนไหนเนี่ยฮะ
น่ากลัว
เดี๋ยวพี่เขาผูกเรือก่อน
อุ้ย พี่เขาโคตรเจ๋งเลย
มาลองดูเร็วๆมาเนี่ยมาตรงนี้ดิ
สวยมากวิวเย็นด้วย